ไปค่ะ เราจะไปเที่ยวกันนะคะ ไร่กาแฟขี้ชะมด ขับรถนั่งรถรางไปชมสัตว์นะคะ อยู่ที่นี่ก็จะมีสวนน้ำ
ไหน
มีไปชมสัตว์ต่างๆนะคะ เขามีสวนสัตว์ด้วยน้องอ้อม แล้วบ๊ายบายหน่อย เออ พาเด็กน้อยมาเล่นนะ
บนนี่
อุ้ย
ข้างบนน่ะ
มันคือ Serval cat มันคือแมวค่ะหนู
นี่ไง
อะไรนะ
แมว serval cat serval cat serval มาจากภาษาโปรตุเกสแปลว่ากวางหมาป่า เนื่องจากมีลักษณะคือมีหู
มันหลับตา
คอยาวหูใหญ่ serval
อืมมีสองตัว มีเครื่องเล่นให้มันด้วย
เออ เรายังไม่ได้เข้ามาดู
ใกล้แล้ว
แมวอยู่โน่นแมว
แต่ง่วงอยู่นะ
เหรอ
หัวดาว
มีอะไรแล้วบ้างมีอะไรบ้าง
ไก่หัวฟูแจ๊คแจ๊คแจ๊คมาดูตัวนี้
เดี๋ยวนะมีแมวด้วยเหรอ
เร็วด้วย
เดี๋ยว อันนี้คือ
ไก่หัวฟู
นำเข้าบ่
มาจากไหน
บอกว่าแจ๊คแจ๊คมาดูตัวนี้ชัดมากสวยมากดูสิ
จุ๊บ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 เอามันเงินขึ้นสูงไหมมือค่ะถ้ามันยืดตัวขึ้นสูงเห็นไหม
ร้อนไหมล่ะทำดิ
ขนฟูใช่
เอาไม่มีพัดลมให้มันเหมาะ
อืม
ตายไม่มีพัดลมเลย
ตรงนี้ไม่มี
อ้าว หายใจไม่ออกเหรอ
ขนมันเยอะเลย
มีตัวดำตัวหนึ่ง
มีสีดำสอง
เออ มีสอง
เหมือนเหมือนไก่กระดูกดำเลย
ไก่ชิก จิกกี้
ไก่ชิวกี้
จิ้งจอกหูดำไปต่อ
หูดำเป็นสุนัขจิ้งจอกหรือเรียกสั้นๆว่าจิ้งจอก
เจ้าจิ้งจอก
เวลากลางวันมักจะนอนในโพรงดิน หากมีหลายตัวอาจจะไล่จับกินสัตว์ที่มีขนาดใหญ่เพื่อ
ทำงานเป็นทีมปะเนี่ย
จิ้งจอกหูดำ
กลางวันนอนจริงนอนไม่ทำอะไรเลย
นอน
นอนในโพรงดิน
กลางคืนน่าจะวิ่งอ้อมนี่นะดูแล้ว
นอนหลับแล้วนะ
เออนอน มองไม่เห็นเลยอ่ะป้าไปต่อเรา
หางยาว
อ่ะ
อืมตัวน้อย
เอาอะไร
เดทเหรอเดทยังยัง
หาง
ใช่ตัวนี้ที่มันมันจะโชว์หางมันปะ
จะดูเขา
มันจะโชว์หางที่แบบเหม็นๆปะ
อืม
ตัวนี้ป่ะ
ออม อย่าเอามือจับนะ น้องทำอะไร
แล้วดูขา อุ้ย ตรงนี้คือโดนเลยนะนี่
อะไรนู่นน่ะ
ทำไมแรคคูนตัวนี้ตัวใหญ่จัง
และคูณนึกว่าหมา
นึกว่าหมาไซบีเรีย ดูดิขนฟูเลย โหไอ้นี่ยิ่งนอน
แล้วมันหันหน้ามายัง
นอนเอาเท้าก่ายหัว
ไหนดูสิ
มองไม่เห็นเลย เห็นไหม เนี่ย
เออ
มันเอาขาชี้
<laughs>
อันนี้คือท่านอนสบายแล้วใช่ไหม
วิ่งใหญ่เลยลูก
ชื่ออะไร
มันหิวน้ำ มันแค่อยากกวน
อืม มันมีกลิ่นอยู่ข้างล่างมันเป็นหลอด
ทำไมหน้ามันเป็นสี
น้ำไม่ไหลหรอ มันเป็นอะไร
มันมีหนวดด้วย
เนี่ยมั้ย
ไปดูฝั่งนู้นกัน
ไปไปนอนเปรย์ไป
ฝั่งนู้นคืออะไร
อยากกัด
หิวน้ำบ่นะมันหิวน้ำบ่
ไม่รู้ มันเป็นระบบหยดเหรอ
จับมือก่อน จับมือก่อน
ไปดูฝั่งนู้น
ดื้อเนาะ
เฮ้ยแต่หน้ามันแบบ
อืม ป้าไปดูนู่นปะ
อันนี้คือคาปิบาร่านะคะ มันเป็นหรือหนูตะเภานะคะ
มาจาก
แล้วหนู
แอฟริกา
มันไม่ใช่หนูแล้วนี่ ตัวใหญ่มากเลย
เพิ่งไปเล่นน้ำมานั่นนี่ดูแล้ว
มันหนูตะเภา
นอน น่าจะร้อน
มันเป็นหนูประเทศเฮา
ตัวใหญ่เนาะแม่เนาะ
โอ้ย
นั่นไงอ่างน้ำมันอ่ะเล่นอ่างน้ำมัน
ผัดกะเพรา
มาผัดกะเพราเลยอ่ะ
ไป
หนูหรือ
<laughs> ตัวนี้ก่อน หนูตะเภา เป็นหนู
เพราะว่าดินหนุ่มมากเลยนะ
มองไม่เห็นเลย
ตั้งก็หมูน้อยเลยเนาะ
ตัวใหญ่มาก
ตัวละพันกว่าน่ะ
หนูหรือหมูนี่ ไปเล่นน้ำมาเนี่ย ดูน่าจะร้อนไปเล่นน้ำมาแล้ว
หมาจิ้งจอกเป็นเด็ก
เขาอยู่ในกรงเหรอ
มีแต่สัตว์ มีแต่สัตว์นำเข้าทั้งนั้นเลยนะ
นี่ไงมันอยู่ในกรงเนี่ย
นำเข้าไหนล่ะ
เนี่ยมันเข้านอนนำเข้าในกรง
ตัวเล็ก โอ้ยนอนหลับแล้วมองไม่เห็นหรอก
อืม
ดูแต่ลูกพอ
แล้ว
ไม่เห็นไฟฟ้า
โจ้ยังไม่ดูเลย
กินเนี่ย
ไหนมาลูก
มันอยู่ในน้ำเนี่ย เหมือนแมวเลย
ฟ้าไม่ใช่
ดูมา
จิงโจ้
ไปดูอะไรต่อ
ไปดูจิงโจ้กับอะไรนะ
ใช้จิงโจ้น่ะ
นั่นไงเด็กตัวใหญ่มาก
ไม่อะไรอ่ะ
เขาทำห้องแอร์ให้มันหรือเปล่า
กับแพะ
แพะ
แพะอยู่นี่
ใช่เหรอคะ
ใช่หนูเห็นตัวไม่เยอะ
มาดูทางนี้สิเขาให้ไปดูทางนี้ เขาบอกว่ายังไง ห้ามเข้าเด็ดขาด
อันนี้อะไร
ตัวอะไรอ่ะ เขาห้ามเข้านะลูก
เอาที่มีรถมอเตอร์ไซค์มัน
นอนอยู่ข้างในนั่นไหม
มันตัวใหญ่มากมันคืออะไร
มันไม่ออกมาหรอก ซูมเข้าไปดู เนี่ยตัวที่ขนเยอะๆคอยาวๆ ชื่ออะไร ปะ
นั่งนะนั่งบนกา
ไม่มีอาหารให้ปลาเลย
แย่งกันกินเลย
ใช้น้ำให้แม่กิน
ไม่เหลือเลย
หมดแล้ว
มันนั้นมากเลย
เอาโคกเอาสากมาตำกิน นี่ก็ไข่ บรรยากาศสวนน้ำ
ว่ามีแนวกินไอ้
น่ากินห่อมา
คนเยอะมาก ไม่ได้เตรียมชุดมาเล่นเลย มาเล่นน้ำเลยนะ
สระมันกว้างดีนะ
โน่นตรงโน้น
ชวนพี่บุ๋มด้วยมาเลย โอ้ค่ะขนาดเล็กๆโอ้น้องอยากเล่นไหมในตัวปลาหมึกอ่ะ ทางหน้าเนาะ ไม่ได้หรอก เพราะเป็นพยาเลย
อ๋อเข้าไปนั่งออม
อืม ทำสวยมากอะ
แล้วตัวเลยค่ะให้เรา
อ้าวยางรถนี่หว่า
ยางรถ
อันนี้ตัวอะไรนะ
ช้างแมมมอส
โอ้
ช้างมีนด
โอ้สั่งกับข้าวกันอยู่
อะไรเนี่ย
โกคาร์ท
เล่นไหมจะพาไปเล่น
ขาไม่ถึง ติดพุง เล่นไม่ได้ ทำไมเขาขับช้าจังเลยวะ
อ๋อก็มีความเร่งของเขาไป
จริงๆมันต้องแบบเข้าโค้งเร็วๆ
อ๋อนั่งเลย
โอ้เอาเด็กนั่งด้วยเอาออมนั่งได้ นี่นี่ไม่ต้องเข้าโค้ง
เล่นปะ
เล่นวันไหน ไม่มันร้อน
ร้อน
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็มาเที่ยวไร่กาแฟขี้ชะมดนะคะอยู่อำเภอโพนสวรรค์จังหวัดนครพนมนะคะก็ก็จะมีไร่กาแฟจะอยู่โซนนู้นตรงนี้ก็จะเป็นสวนน้ำ ส่วนมากก็จะเป็นสวนสัตว์นะคะก็จะเป็นสัตว์นำเข้าต่างๆก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเยอะแยะก็จะมีโกคาร์ทฝั่งนู้นโกคาร์ทฝั่งนี้เดี๋ยววันหลังมาเล่นนะคะวันนี้คนเยอะเยอะ ก็มองไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นจะมีนักท่องเที่ยวเยอะแยะเลยนะคะ เขาไปดูสวนสัตว์กันแล้วก็ส่วนมากก็มาเล่นสวนน้ำแล้วก็พักผ่อนกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ มาเที่ยว ไร่กาแฟขี้ชะมดนะคะ เป็นสวนสัตว์นะ เออ เป็นสวนสัตว์ แล้ว
มีสัตว์เยอะเลย
มีรถม้าด้วยนู่น ค่ะสำหรับใครที่จะมาเที่ยวนะคะ ก็มาได้ตาม จี พี เอส เลยนะคะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะทิ้งทิ้งที่อยู่ไว้ใต้คลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หนูเมย์Channel ด้วยนะคะ ต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
Like a bullet in my chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down. But when the walls are caving in, the world keeps turning. We got the love, we got to love. No, I will never let you go. All the walls will make me bold. It is never easy. I'll follow you, Apollo. No, I will never let you go. Give it to me, we will go. Ain't nobody easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. Give it to me, we will go. Ain't nobody easy. I'll follow you, Apollo. I'll follow you, Apollo. I wear my heart on my sleeve. You do the same for me when autumn comes around.